สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับเช้านี้เรา ใช้ AeroPress ดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ใช้กาแฟเวียดนาม ในการชงเดี๋ยวเราต้มน้ำกันนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับเราก็ต้มน้ำกันก่อน โอเค ต้มน้ำแล้วนะครับ เช้านี้เราใช้กาแฟสัก2กษัตริย์กันละกัน อันแรกนะครับก็เป็นกาแฟของ เวียดนาม นะครับ เราก็ใส่กาแฟเวียดนามลงไป อ๋อลืมชั่ง โอเค กาแฟเวียดนามนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ กาแฟของมังกรบินเล็กน้อย โอเคได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกัน ช่วงที่รอกาแฟเดือดนะครับก่อนเราจะประกอบร่างกันเราก็เอาแผ่นกรอง มาใส่ รอนะครับ โอเคแผ่นกรองรอแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดครับสักครู่หนึ่ง โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาอุปกรณ์ AeroPress เรามาแล้วก็เติมน้ำครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ก็เอาประมาณสัก ถึงเลข2โอเค เรียบร้อย นะครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เขย่าเขย่าหน่อยก็ได้ครับ โอเค ตัว แผ่นกรองนะครับแล้วก็ ใส่น้ำลงไปหน่อย โอเค ประกอบร่าง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คว่ำลง หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆดันครับ ก็จะมีแรงดันอยู่ข้างใน นะครับกาแฟก็จะไหลลงด้านล่าง แรงดันพอใช้ได้เลยครับ กับการใช้ AeroPress แบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ได้กาแฟมาแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ เราได้กาแฟมาแล้วมันจะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับแต่ถ้าเราอยากจะได้เป็นอเมริกาโน่ยามเช้าวันนี้เช้าเราอยากกินอเมริกาโน่ก็ใส่น้ำเพิ่มเติมไปหน่อย นะครับก็ใส่ลงไปอีกสัก เล็กน้อย จะได้เจือจางหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ อเมริกาโน่ร้อนยามเช้า หัวกลมชงกาแฟเก๊กนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ